เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 27 ธันวาคม 2556 นะคะ ก็ดำเนินมาถึงวันเทรดวันสุดท้ายของปีนะคะ ก็ ตลาดหุ้นบ้านเราช่วงนี้ก็ยังคงเทรดอยู่ในกรอบขาลงอยู่นะคะระหว่างวันอาจจะมีดีดตัวสลับได้บ้างนะคะ เมื่อวานลงมาค่อนข้างแรงนะคะ แต่ว่าประเด็นหลักยังคงมีความคลุมเครืออยู่นะคะ ทางด้านการเมืองภายในนะคะ การชุมนุม นอกสภาก็ดูเหมือนว่าอาจจะมีความรุนแรงมากขึ้นนะคะ มีเหตุปะทะกันเกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บและมีผู้เสียชีวิตนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ1รายนะคะ ก็ ยังมีประเด็นอีกหลายอันที่ต้องมองต่อไปข้างหน้านะคะ ในเรื่องของการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะคะ ล่าสุดการแสดงท่าทีของทางกกต.เอง มีการเสนอแนวทางให้มีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปนะคะ แต่ว่าก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้มีเสียงตอบรับจากทางฝั่งรัฐบาลเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าสมมุติว่า แนวทางของทางกกต.เนี่ยจะไปจบลงที่การลาออกนะคะ ตั้งแต่ 3 คนขึ้นไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดสุญญากาศทางด้านการเมืองขึ้นมานะคะ ก็อาจจะทำให้มีความไม่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นต่อการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของการบริหารงานของประเทศด้วยนะคะ ที่ท้ายที่สุดแล้วคงไปจบลงตรงผลกระทบทางเศรษฐกิจนะคะ ถ้ามีการ ลากยาวหรือว่าทำให้สถานการณ์ดูยืดเยื้อออกไปอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่า ในเรื่องของ การชุมนุมเองเนี่ยก็น่าจับตาไม่น้อยนะคะ ต่อความรุนแรงที่ดูเหมือนว่าจะเริ่มมีมากขึ้นตรงนี้นะคะอย่างไรก็ตามในช่วงเทศกาลปีใหม่ตรงนี้เนี่ยคิดว่าสถานการณ์อาจจะหยุดพักไปชั่วคราวนะคะ คงกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งในต้นปีหน้านะคะ ก็คิดว่าเรื่องการเมืองคงต้องลุ้นยาวกันข้ามปีต่อไปนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าจะถือพอร์ตลุ้นข้ามปีไปเนี่ยเรายังให้จำกัดสัดส่วนไม่เกิน 25% นะคะ รอดูสถานการณ์ก่อนเพราะว่าประเด็นทางด้านการเมืองเนี่ยเป็นการคาดเดาสถานการณ์ได้ค่อนข้างยากนะคะ มีความพลิกผันได้ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นก็จำกัดความเสี่ยงไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ ในแง่ของปัจจัยข้างนอกเองเนี่ยถือว่ายังคงดูค่อยๆดีขึ้นเป็นไปตามคาดนะคะ เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะของสหรัฐอเมริกาที่ประกาศออกมาก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้หลังจากที่มีการหยุดคริสต์มาสเปิดขึ้นมาก็ยังคงเดินหน้าขึ้นต่อนะคะทำนิวไฮเป็นประวัติการณ์อีกครั้งหนึ่งสำหรับตลาดสหรัฐนะคะ มียอดขายในฤดูจับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานเนี่ยลดลงมาเกินคาดด้วยนะคะ ที่ประกาศตัวเลขออกมาเมื่อวาน บรรยากาศลงทุนในภูมิภาคเช้านี้ก็เลยดูค่อนข้างอิงไปทางสดใสได้มากกว่านะคะ หลายๆตลาดของบ้านเราเนี่ยถ้าจะมีการดีดตัวสลับได้บ้างตามบรรยากาศลงทุนของภูมิภาคคิดว่ายังคงเป็นเพียงแค่ช่วงสั้นแล้วก็กรอบยังคงอยู่ในเทรดในกรอบขาลงอยู่นะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตนะคะ เราก็ยังคงไว้ทั้ง3ตัวนะคะ SCB Thai Oil แล้วก็ BJCHI นะคะ ในส่วนของหุ้นที่ครบ Cash Balance นะคะ มี 1 ตัวก็คือตัว EIC นะคะ เมื่อวานนี้มีแรงเหวี่ยงค่อนข้างมากอิงไปแรงทางลง แต่ว่าเรายัง take profit ตัว CPF ไปได้นะคะ แต่ว่ามีตัดขาดทุนตัว Home Pro ออกไปนะคะ ในกลุ่มของหุ้นเด่นมีประเด็นวันนี้ขอนำเสนอเพิ่ม 1 ตัวนะคะ คือตัว CPALL นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยถือว่าราคาหุ้นปรับลงมาเมื่อวานนี้เพราะว่ามีเรื่องข่าวการขายหุ้น Big Lot นะคะของผู้บริหารนะคะ แต่ถ้ามองกันจริงๆแล้วคิดว่าคงไม่ได้มีผลกระทบต่อการดำเนินงานมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการขายภายในกลุ่ม CP ด้วยกันเองนะคะ แล้วก็ มองว่าการปรับลงของราคาเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสในการเข้าซื้อนะคะ เพื่อมองว่าในปี 57 เนี่ยดูแนวโน้มผลประกอบการมีกำไรน่าจะดีขึ้น มีการบันทึกกำไรแมคโครเข้ามาเต็มที่นะคะ ในขณะที่ มีการรีไฟแนนซ์เงินกู้ออกไปเนี่ยก็จะช่วยลดความผันผวนที่มีต่อ FX ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามองจริงๆแล้ว CPALL เรามองว่าน่าจะเป็นถือว่าเป็นหุ้น defensive ตัวหนึ่งนะคะ ต่อการใช้จ่ายต่อยอดบิลเฉลี่ย ต่อบิลหนึ่งนี่ก็ราวๆแค่ 60 บาทนะคะ คิดว่าคงไม่ได้มีผลกระทบมากนักจากภาวะเศรษฐกิจนะคะ แล้วถ้ามองในกลุ่ม convenience store เองแล้วเนี่ย CPALL มีส่วนแบ่งการตลาดสูงสุดนะคะ ถึง 80% นะคะ ของธุรกิจในกลุ่มก็มองว่าค่อนข้างที่จะดีนะคะ ราคาลงมาก็เป็นโอกาสในการเข้าไปซื้อนะคะ ให้ซื้อที่ ATO นะคะทำกำไรบวก 5% นะคะ แล้วก็ตัดขาดทุนที่ลบ 5% นะคะ ส่วนตัวอื่นถือต่อนะคะ STPI VGI BTS TTA นะคะ ปตท BBL ไทยออยล์ ไทยคม JMT นะคะ แล้วก็สุดท้ายคือตัว KBank ค่ะ ในกลุ่มของ Short Sell SBL หุ้น SBL บ้างนะคะ วันนี้นำเสนอ Short Sell 2 ตัวนะคะ ตัวแรกคือ BLAND ตัวที่ 2 คือ PTGC นะคะ BLAND นี้มองทางด้านเทคนิคเนี่ยราคาได้หลุด EMA 200 วันที่ 1.60 บาทลงมานะคะ ด้วยแรงขายที่หนาแน่นด้วย เพราะฉะนั้นหากวันนี้ไม่สามารถดีดตัวขึ้นเหนือจุดนี้ได้เนี่ยมีโอกาสที่จะลงลึกไปนะคะ ก็ควรที่จะ short sell ก่อนนะคะ ก็ให้ short ที่บาท 60 นะคะ รอทำกำไรบาท 50 แล้วตัดขาดทุนที่บาท 62 นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ PTGC ตัวนี้ทางเทคนิคเช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอให้ short sell มองเรื่องของถึงแม้ว่าจะดีดตัวกลับมาในช่วงท้ายนะคะ แต่เครื่องมือระยะสั้นก็ส่งสัญญาณขายออกมาแล้วนะคะ ดังนั้นการดีดตัวขึ้นระยะสั้นหากไม่สามารถทำ high ที่สูงกว่า 80.75 นะคะ ก็ถือว่าน่าจะมีแรงขายออกมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ short ที่ 80 บาทนะคะ รอทำกำไรเมื่ออ่อนตัวลงมาที่ 76.50 บาท ตัดขาดทุนที่ 81 บาทค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ